คำสั่งจังหวัดมหาสารคามที่ 1528/2564 เรื่องแก้ไขเพิ่มเติมมาตรการเฝ้าระวังป้องกันและควบคุมโรคโควิด -19 จังหวัดมหาสารคามโดยมีรายละเอียดดังนี้ให้ผ่อนคลายสถานที่และกิจกรรมบางประเภทที่เคยสั่งปิดไว้ตามคำสั่งจังหวัดมหาสารคามที่ 1394/2564 ลงวันที่ 20 พฤษภาคม 2564 โดยให้สามารถเปิดดำเนินการได้ดังนี้ 1. ห้องสมุดสาธารณะ ห้องสมุดชุมชน ห้องสมุดเอกชน และบ้านหนังสือ 2. สถานลีลาศหรือสอนลีลาศ 3. สถานที่ให้บริการควบคุมน้ำหนัก คลินิกเสริมความงาม สถานเสริมความงาม และคลินิกเวชกรรม เสริมความงาม 4. สถานประกอบการเพื่อสุขภาพ ร้านสปา ร้านนวดเพื่อสุขภาพ ร้านนวดเพื่อเสริมความงาม สถานประกอบการนวดแผนไทย นวดฝ่าเท้า งดเว้น การอบตัว อบสมุนไพร หรืออบไอน้ำ และการนวดบริเวณใบหน้า 5. ร้านเสริมสวย ร้านทำเล็บ ร้านแต่งผม หรือตัดผม 6. สถานรับเลี้ยงเด็ก ศูนย์พัฒนาเด็กเล็ก เด็กก่อนวัยเรียน 7. สถานที่ออกกำลังกายฟิตเนส ให้สถานศึกษาเปิดเรียน ตั้งแต่วันที่ 1 มิถุนายน 2564 ในแบบออนไซต์ในทุกโรงเรียน และต้องปฏิบัติตามมาตรการด้านสาธารณสุขโดยเคร่งครัด ยกเว้น โรงเรียนที่มีขนาดใหญ่ 4 แห่ง ขอให้เปิดการเรียนการสอนแบบออนไลน์ ได้แก่ โรงเรียนอนุบาลมหาสารคาม โรงเรียนหลักเมืองมหาสารคาม โรงเรียนบ้านบรบือบรบือราชพดุง และโรงเรียนอนุบาลกันทรวิชัย สำหรับโรงเรียนในพื้นที่ที่ยังมีการระบาดของโควิด -19 ให้เปิดสอนแบบออนไลน์ ได้แก่โรงเรียนสาธิตมหาวิทยาลัยมหาสารคามฝ่ายประถมและฝ่ายมัธยมทั้งนี้ตั้งแต่วันที่ 2 มิถุนายน 2564 เป็นต้นไป สั่งณวันที่ 1 มิถุนายน 2564 นายเกียรติศักดิ์ตรงสิริ ผู้ว่าราชการจังหวัดมหาสารคาม ประธานคณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัดมหาสารคาม ผู้กำกับการบริหารราชการในสถานการณ์ฉุกเฉินจังหวัดมหาสารคาม